ก็ขอเจริญพร ท่านอุบาสกอุบาสิกา ผู้มาปฏิบัติธรรมทุกท่าน คำว่าอุบาสกกับอุบาสิกา แปลว่าผู้เข้าไปนั่งใกล้ อุปาสกะ อุปาสิกาเนี่ยแปลว่าเข้าไปนั่งใกล้ นั่งใกล้อะไร นั่งใกล้พระรัตนตรัย นั่งใกล้พระพุทธเจ้า นั่งใกล้ๆเพื่อฟังธรรม เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีไมโครโฟน นั่งไกลก็จะไม่ได้ยิน คำว่าสาวกแปลว่าผู้ฟัง สาวกะ แปลว่าผู้ฟัง หมายความว่าฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า พอทำฟังธรรมของพระพุทธเจ้าก็คือต้องล้อมวงฟัง ก็มีคนสงสัย ว่าสมัยก่อนเนี่ยคนเป็นพันเป็นหมื่น ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าไม่มีเครื่องขยายเสียงเนี่ยได้ยินอย่างไร คุณโยมเชื่อไหมว่า เสียงที่กึกก้องที่กังวานที่ดังไกลที่สุดเนี่ยคือความเงียบ เสียงที่คนไม่ค่อยจะได้ยินเนี่ยคือเสียงอึกทึกคึกโครม เสียงที่ดัง ฉะนั้นเวลาที่เราอยู่ในความเงียบเนี่ยเราจะได้ยินเสียงข้ามภพข้ามชาติเลยนะ ได้ยินเสียงที่อยู่ในอีกมิติหนึ่ง เช่นเสียงจิตวิญญาณของเราเองพูดกับตัวเรา เสียงที่อยากจะพูดมันจะก้องขึ้นมาในใจเรา เสียงที่เราอยากจะได้ยินเตือนสติเราเนี่ย เป็นเสียงที่ต้องใช้ความเงียบฟัง ฉะนั้นเราจะเห็นว่าทำไมในพระพุทธศาสนาเราเนี่ย ท่านสอนให้ทำสมาธิ เพราะว่าสมาธิทำให้เราได้ความเงียบ อีกมิติหนึ่งของอารมณ์ ความเงียบจะเป็นเสียงที่เราได้ยินทุกเสียง เพราะว่าเป็นเสียงที่ทำด้วยที่เกิดขึ้นจากสติของเราฟังด้วยสติ การหลับตา ไม่มีใครหลับตาพูด พอบอกเด็กหลับตา ถ้าเด็กคุยกันบอกให้หลับตา ถ้าเขายังพูดอยู่แสดงว่า ผิดปกติแล้วล่ะ ฉะนั้นหลับตาเนี่ยคือยุติการพูด เมื่อยุติการพูดหูก็จะทำหน้าที่ เต็มร้อย ถ้าเราพูดไปฟังไปกินไปดูไปเนี่ย มันก็จะแบ่ง หูก็จะได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ตาอาจจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปากอาจจะเยอะหน่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งพูดทั้งกิน ก็เลยจะไม่เต็มที่ แต่ถ้าเราหลับตาก็จะหยุดพูดไปโดยปริยาย พอหยุดพูดไปก็จะเกิด การฟังเต็มร้อย ฟังด้วยหูก็มี ฟังด้วยจิตก็มี การฟัง คือการเข้าใจ การได้ยินเนี่ยอาจจะ ไม่เข้าไปถึงใจ ก็ไม่ได้ฟังอยู่ดี ถ้าเราเข้าใจเราก็ได้ฟัง ถ้าเราได้ยิน เข้าไม่ถึงใจ เช่นบางคนพูดแล้ว ขวางหูอะไรเงี้ย <laughs> เราก็จะไม่อยากฟัง ถ้าเราดูแล้วขวางตาแล้วก็ไม่เห็น ได้เห็น ได้ดูแต่ไม่ได้เห็นนะ มนุษย์ของเราทุกวันนี้ มีสิ่งสำคัญที่อาตมาภาพ ตรึกตรองดูแล้วเนี่ย ก็คือเรื่องเวลากับอารมณ์ เวลากับอารมณ์ได้ทำให้มนุษย์ของเรา เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ถ้าใครบริหารเวลา และบริหารอารมณ์ได้ ผู้นั้นก็จะบริหารชีวิตได้ บางคนอาจจะมีเงินมีทอง มีที่อยู่ มีบ้าน มีช่อง มีสถานะ ทางสังคมดี แต่ก็ขัดข้องเรื่องเวลากับอารมณ์ เงินซื้อเวลาไม่ได้ เงินก็ซื้ออารมณ์ ไม่ได้ บางทีเราก็ทะเลาะกันเพราะว่า แย่งการครอบครอง วัตถุสิ่งของจนกระทั่งความรัก ความหวัง ความทรงจำดีๆของเราเนี่ย มันสูญเสียไป ทำให้เราขาดโอกาสที่ดี เวลาที่ดี อารมณ์ที่ดี ขุ่นอยู่ตลอดเวลา สังเกตดูเวลาที่ มีความขัดแย้งกันสักหนึ่งเรื่องสักครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นเด็กก็จะจบภายในหนึ่งนาที แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยต้องขึ้นโรงขึ้นศาลยาวเหยียดเลย มีสามเณร ตัวเล็กๆ เจ็ดแปดขวบ พ่อแม่ผู้ปกครองก็นำมาบวช เด็กก็ทะเลาะกัน เป็นสามเณรทะเลาะกัน พระอาจารย์ก็ ไม่เลียวลง เพราะเอาไม่อยู่ ก็มีรอยอยู่ด้านหลัง พระอาจารย์ก็ทำเกินเหตุ ก็ทะเลาะกัน โยมก็จำไม่ลืม แต่เด็ก มันหายละเด็ก นาทีเดียวเด็กดีกันละ แต่ว่าพ่อแม่ผู้ปกครอง ยาวเลยคราวนี้ นั่นเป็นเพราะอะไร เพราะว่าองค์ประกอบของอารมณ์ ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยแตกต่างกัน เด็กจะลืมง่าย อารมณ์ร้ายๆ อารมณ์ต่างๆ เด็กเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ผู้ใหญ่ของเราเก็บ พอเก็บปั๊บเนี่ยครุ่นคิด พอครุ่นคิดเนี่ยมันก็ขุ่น เมื่ออารมณ์ขุ่น สิ่งที่เราสูญเสียไปคืออะไร พลังงานการเวลา พลังงานการเวลาเนี่ย มันเผาผลาญไปเรื่อยๆ เหมือนกับเราใช้คอมพิวเตอร์ ใช้โทรศัพท์ เราลืมปิด มันก็กินแบตเตอรี่เราไปเรื่อยๆ หรือสตาร์ทรถเอาไว้ลืม ลืมปิดเครื่อง มันก็กินน้ำมันไปเรื่อยๆ เปิดไฟทิ้งไว้ลืมปิด มันก็กินไฟไปเรื่อยๆ จิตของเราก็เหมือนกันเราลืมปิด มันก็กินอารมณ์ไปเรื่อยๆ กินอารมณ์ อารมณ์ก็กินจิต จิตกินอารมณ์ ต่างฝ่ายต่างก็ ขุ่นมัวไปตามๆกัน ฉะนั้น การปฏิบัติธรรมที่เราทั้งหลาย ปรารถนา หวังว่า จะได้เกิดความชุ่มเย็นในใจ จะได้เกิดความผ่องใสในอารมณ์ ความชุ่มเย็นในใจความผ่องใสในอารมณ์เนี่ย เป็นสิ่งที่เราทุกคนปรารถนา เป็นสิ่งที่เราทุกคน อยากจะได้ เพราะเราขุ่นถูกกวนให้ขุ่น ด้วยเหตุการณ์ต่างๆมาตลอด มาตลอดจริงๆ ตั้งแต่เราเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาว มีครอบครัวมีงาน มีลูก ไม่มีช่วงใดที่เรารู้สึกผ่องใส จริงๆ วางจริงๆ ว่างจริงๆ เราอยู่กับ การครุ่นคิด เราอยู่กับ อารมณ์ที่ มุ่งไปที่การครอบครอง จนกระทั่งเรา หาความผ่องใสความเบา ไม่ได้ หนักตลอด อาตมาภาพฟังเรื่องราวของญาติโยมแต่ละคน ที่เข้ามาหามาคุย มาปฏิบัติธรรมก็ดีมาคุยเป็นการส่วนตัวก็ดี ญาติโยมทุกท่านเนี่ยเข้าใจเลยว่า ความทุกข์ของคนเนี่ย ไม่ใช่ ร้อยแปดนะ ไม่ใช่ร้อยแปดอย่าง น่าจะเป็น พันแปด <laughs> มีความทุกข์ที่แตกต่างกัน แต่รวมลงแล้ว ความแตกต่างของแต่ละคนเนี่ยก็จะรวมลงอยู่ในราคะโลภะโทสะโมหะอิจฉา พยาบาทนินทาสรรเสริญ มีได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ มีอยู่แค่นี้แหละ เราก็ ไปจำแนกเอาว่า ช่วงไหนเกิดอะไรขึ้นมาในอารมณ์ของเรา พอเราจำแนกได้ ทุกอย่างก็จะคลี่คลาย ให้น้ำมันตกตะกอนเราก็จะรู้ว่านี่ก้อนกรวด นี่เม็ดทรายนี่ฝุ่นละออง เหมือนกับ แก้วน้ำถ้าเราเขย่าบ่อยๆ เราก็จะมองไม่ออกว่ามันมีอะไรอยู่ในความขุ่นของน้ำ ก็เลยต้องตั้งนิ่งๆให้น้ำมันใส จิตที่นิ่ง ด้วยการทำสมาธิภาวนาจึงเป็นการ สำรวจก้อนกรวดฝุ่นละอองที่มันอยู่ในอารมณ์ของเรา แล้วก็หยิบออก แล้วก็เอาน้ำนั้นไปกรองไปกลั่น นี่คือหลักการง่ายๆของ การปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน ก็ขออนุโมทนาบุญอำนวยพร ต่อไปก็เชิญทุกท่านตั้งใจกรวดน้ำรับพรจากพระสงฆ์สืบไป ยะถาวาริวหาปุรา ปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโก
ภวะอภิวา
ธนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโน
จัตตา
โร ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภาลังสักกตวะพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุษย์
สานังพุท
ทเตเชนะโสทินานัสสันตุปัฏฐวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวา มรตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหูปัสมนังธรรม เชนะโสทินานาสันตุปัฏฐวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสักกตวา คารตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสัง
พระเต
เชนะโสทินา สันตุปัฏฐวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเตภวตุสัพพมัง
พารัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพ คาลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิ
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
ปะเท
วตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภ วันตุเต
พวกเราคือรากแก้วพุทธศาสตร์ คือศาสนทายาทฉลาดเฉลียวก่อสร้างอุดมการณ์เป็นหนึ่งเดียว คือเชี่ยวชาญในหลักพุทธธรรม อันช้างเผือกเชื่องงามนั้น ต้องด้นด้นแสวงหา จากป่าดงพงพนามากับเชิดสุดงาน เป็นช้างเผือกเชื่องงามผ่องมันสมองผ่องไพศาลเป็นช้างเผือกเอาการงานใจเบิกบานร่าเริงดีขยันหมั่นหัดไม่บอกอารมณ์หนีเป็นช้างเผือกเชื่องงามที่พุทธศาสตร์ได้อุ้มบุญเลี้ยงโลกหนึ่งคนมันคงไม้ยืนต้นห้าสิบปีเทียบหนึ่งศาสนาไทยยากดีเกิดมาร้อยปีพุทธศาสตร์ไม่เก่งจะไม่กลับจะไม่นับถอยหลังจะเก่งกล้าทรงพลังสร้างความหวังให้ชีวิตประโยคเก้าคือหลักใจต้องให้ไกลขอยพิชิตว่าพ่อแม่รักมันมิตรได้ชื่นจิตชมชื่นใจชีวิตต้องก้าวหน้าขอบูชาหลวงพ่อใหญ่พ่อแม่คือแรงใจลูกมอบให้ด้วยชีวิตจะไม่ถอยจะไม่ท้อจะไม่รอใครลิขิตจะเร่งสร้างทางชีวิตเพื่อพิชิตความภูมิใจ